Okay, let's go.
Hello welcome back to Bangkok ค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้เฟย่าที่บริษัท วินฟาร์มเวจจี้นะคะ ได้รับการติดต่อมาจากบริษัทนี้ค่ะให้ไปดูสินค้านะ
Wow.
เกี่ยวกับสุขภาพ รีบกลับมาจากราชบุรี ตื่นเต้นและดีใจมาก เดี๋ยวเราไปดูข้างในนะคะว่าวินฟาร์มเวจจี้เนี่ยเขามีสินค้าอะไร เขาถึงเรียนเชิญเฟย่าให้มาดูนะคะ เพื่อ
ไม่ต้องหรอก
เอามาใส่ในกระเป๋านำโชคเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวคิวก็ถ่ายเป็นวิดีโอไล่ๆๆก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปตัดช่องเรา
แล้วเอาไป ขายในร้านตัวเองค่ะ ตามเฟย่ามาดูได้เลยค่ะ ฮัลโหล
ว้ายสวัสดีค่ะพี่เฟรย่ารู้ได้เจอตัวจริงแล้ว
ว้ายลูกหมีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จะบอกว่า welcome to Win Farm Veggie นะคะ
ยินดีมากขอบคุณมาก
ค่ะ
รู้สึกเป็นเกียรติตัวเองมากนะแล้วเราก็เป็นยูเล็กๆ ตัวน้อยๆเนาะ
โอ้ยไม่น้อยแล้วล่ะค่ะ
แต่ว่าได้รับเกียรติจากบริษัทวินฟาร์มเวจจี้นะคะ
ค่ะชุดเหมือนชุดเหมือนเตรียมกันมาเลยนะคะคุณแม
ใช่ไหมคะเอ่ อลูกสาวคุณแม่
เออ
วันนี้แม่เตรียมกระเป๋านะ
ค่ะ
สินแสนะคะ บาร์โค้ดชีวิต
อ่า
อันนี้นี่นี่นี่ปีหนูกับปีฉลูค่ะ
คุณหนู
กระเป๋าใบนี้แม่เนี่ยนะคะ
ว้าย
ต้องการตั้งใจเอาสินค้าดีๆของคนไทยอ่ะ
อืม
เอาไว้ในช่องตัวเอง เพื่ออนาคตตัวเองว่าวันหนึ่งจะมีร้านค้าเป็นของตัวเองนะ ในร้านคุณแม่ใช่ค่ะ
อีกไม่นานแน่เลยค่ะ จะบอกว่าสายมูเหมือนบอสของเราเลยเหมือนพี่หอยพี่วิลลี่เลยสายมูสุดฤทธิ์
ร้านคุณ อ้ายตายแล้ว บริษัทพี่วิลลี่กับพี่หอยเหรอคะ
อยากเจอไหมคะ
อ้าวตายแล้ว
อ๋ออยากเจอแน่เลย
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นจริง ๆ แล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับพี่วิลลี่หรือพี่หอยนะคะ
<laughs> อ๋อค่ะ
แม่เฟย่าเนี่ยเป็นคนที่ชอบสนับสนุนสินค้าไทยใช่ไหมแล้วก็เกี่ยวกับสุขภาพความงามแล้วก็แฟชั่นสามเรื่องเท่านั้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากได้สินค้าดีๆของคนไทยนะคะ
อืม
เพื่อออกสู่ตลาดเมืองนอกด้วยนะคะ อันเนี้ยเราไม่รู้ว่าจะสำเร็จเมื่อไหร่นะคะ แต่เราตรงเนี้ยช่วงเวเนี้ยก็คือช่วงเวที่หาสินค้าก่อนนะคะ
อ่า
น่าสนใจมาก
จะบอกว่า จะเดี๋ยวเราเดินไปด้วยดีกว่าจะบอกว่ามาถูกที่และถูกเวลาด้วยค่ะ
อ่าได้ค่ะ
เพราะว่าอันนี้คือเบิกฤกษ์ปีใหม่ค่ะคุณแม่แล้วคือเบิกฤกษ์เราก็ต้องแบบว่ามีอะไรที่แบบว่าผลิตภัณฑ์ดีๆที่จากคนไทยเกี่ยวกับออร์แกนิกเลย
โอ้ เกี่ยวกับสุขภาพ
เพราะว่าวินฟาร์มเวจจี้ของเราไม่มีสารพิษใดๆในการปลูก ไม่ว่าจะระยะขั้นตอนปลูกหรือเก็บเกี่ยวใดๆไม่มีสารพิษเลยออร์แกนิกทั้งหมดเลยค่ะ
อยากลองทานเองแล้วด้วยซ้ำเนี่ยค่ะ
ได้เลยค่ะ
เจอ ก่อนจะขาดต้องทานเพราะว่าหนึ่งเราจะ
ได้แล้วเราไปถึงฉะเชิงเทรากันดีกว่าค่ะคุณแม่
โอ้พระเจ้าจอร์จ
อ๋อล้อเล่นเพราะตอนนี้เราเรามีออกมาเป็นผลิตภัณฑ์แล
มันยอดมาก
อ๋อผลิตภัณฑ์ของขอ่งพี่วิลลี่นักอินทอสเนี่ย
้วค่ะ ใช ใช่ค่ะใช่ค่ะและคุณเสนหอใช
นายแบบ
่
นักแสดง
ค่ะ
แล้วก็พิธีกรอารมณ์ดี
อันดับหนึ่งให้อันดับหนึ่งได้ไหมคะสำหรับคุณเฟรย่า
อันดับหนึ่งเลยอันดับหนึ่งในดวงใจเลยค่ะแต่เขามีภรรยาแล้วเนาะ
ค่ะ อ่าเราเราไปในฐานะแฟนคลับได
แต่ เอาโอเค้ได้ค่ะ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นน่ะก็เชื่อเชื่อในสินค้าไปประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละเหลืออีก
ได้เลย
สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องดูว่า
ต้องได้ลองเนาะ
ทานแล้วแล้วเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
นะแต่ว่าเขาปลูกที่ไหนนะคะฉะเชิงเทราเป็นฟาร์มของตัวเองเลยเหรอฮะ
ฉะเชิงเทราค่ะ เป็นฟาร์มเลยค่ะจะบอกว่าที่ฟาร์มอ่ะก่อนปลูกก็มีมีซินแสไปแบบคือสายมูตัวจริงอ่ะ
แล้ว แล้วออร์แกนิกด้วยใช่ไหมฮะ
ออร์แกนิกต้องบอกว่าออร์แกนิกแบบสุดๆคือ วินฟาร์มเวจจี้ค่ะมันต้นกำเนิดกำเนิดชื่อมาจากแบบน้องวิน
น้องวินอ๋ออ๋อ
ชื่อวิลลี่คือลูกลูกลูกชายพี่วิลลี่เขาแบบว่าไม่เป็นคนไม่ค่อยกินผัก
อือหืออือหือ
ใช่ค่ะน้องวินนี่แหละก็คือมันเลยทำให้เกิดความคิดที่ว่าเออหรือเราจะมาทำสิ่งที่แบบเป็นผักนี่แหละออร์แกนิกจริงๆให้ลูกชายเขากิน
แต่ของพี่เนี่ยนะเป็นเวเรื่องนั้นรู้ไหมคะลูกมีนขา เป็นคนที่อยากกินผักนะคะแต่ว่ากลัวสารพิษนะคะกลัวการปลูกมากสมัยเนี้ยก็เลยเลี่ยงๆนะคะไม่ทานแต่ว่า
ค่ะ อืม เข้าใจเลยค่ะ
กว่าจะหาบริษัทดีๆได้เนี่ยก็หยุดกินผักไปเป็นสิบปีแล้วเหมือนกัน
สิบปีเลยเหรอคะ
ใช่แต่รู้สึกว่าสิบปีที่ผ่านมาเนี้ยเรารู้สึกว่า ใช้จะเป็นผักต้มมากกว่านะคะแต่ว่าจริงๆก็อยากกิน
อ๋อโอเค
ผักสดเพราะว่าสารอาหารต่างๆเนี่ยก่อนที่จะโดนความร้อนอะไรเงี้ยเขาก็จะได้คุณค่ามากกว่าใช่ไหม
ใช่ค่ะวิตามินที่แบบ
แต่ช่างเหอะอดีตมันผ่านไปแล้วเราเริ่มปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ย มาดูสินค้านี้กันแล้วเราร่วมมือกันนะคะ
ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
ทีนี้มันก็จะง่ายต่อการที่คุณแม่จะได้กินใช่ไหมคะ
ได้ค่ะคุณแม่ค่ะ
ลักษณะเขาเป็นซอง
เป็นซองค่ะแล้วคือจริงๆอ่ะเราทำด้วยการเทคโนโลยีในการ freeze dry ค่ะคุณแม่เพราะฉะนั้นวิตามินมันเท่าเทียบเท่ากับผักสดเลย
โอเลิศ การทานเขาก็จะเป็นซองๆใช่ไหมคะอ๋อหมายถึงว่า
ใช่เลยค่ะ ฉีกซองผสมน้ำ
สี่ซองผสมน้ำดื่มได้เลยโอ้ตายแล้วเลิศเนาะแล้วก็มีแต่ผักอย่างเดียวเหรอลูก
ง่ายเลยใช่ค่ะ อ่าจริงๆมีอีกสูตรหนึ่งซึ่งซึ่งเป็นสูตรใหม่ค่ะเป็นสูตรเบอร์รี่เวจจี้เบอร์รี่
โอ้ตายไปลุงดู
ก็จะทานง่ายง่าย
เบอร์รี่นี่ก็ช่วยเรื่องดวงตาด้วยใช่ไหมคะแล้วก็ต้านอย่างที่ว่าโอ้ตายแล้ว
ใช่โอ้ย ใช่เลยค่ะคุณแม
คุณแม่ก็มีความรู้มาเล็กน้อย่จากอาจารย์ของคุณแม่นะคะเออเบอร์รี่ช่วยตายแล้วอันนี้ก็น่าสนใจมากเลยเนาะพูดถึงนี่เรามาหาพี่วิลลี่กับพี่หอยกันใช่ไหมคะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะเจอข้างบนหรือเปล่านะ
อ๋อตายแล้วตื่นเต้นจัง
น้องๆค่ะสวัสดีค่ะอันนี้ผู้จัดการค่ะผู้จัดการพี่วิลลี่พี่หอยค่ะ
สวัสดี อ๋อสวัสดีค่ะ สวัสดีน้องกบค่ะสวัสดีนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมินจะต้องแบบให้คุณเฟรย่าแบบว่านั่งนั่งพักก่อนแล้วเดี๋ยวมินจะไปเรียกพี่วิลลี่พี่หอยมันนะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะอ่าโอเคค่ะ
ได้เลยค่ะ ได้เลย
กระเป๋าใบนี้ก็พร้อมมากเลยนะคะสำหรับรับสินค้า
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคเดี๋ยวพี่พี่เฟรย่าขึ้นไป
ดาราดาราตายแล้วตื่นเต้นมากเลย
เปิดตัวพี่หอยพี่วิลลี่ค่ะ
ใน นายดูสิคะ
นี่ไงคะพี่หอยวิลลี่วันนี้ฝากมาเป็นในรูปแบบของผลิตภัณฑ์ค่ะ
ไอ้กรีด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 ทุกคนค่ะเวจจี้
ค่ะ
เบอร์รี่นะคะอันนี้สินค้าตัวใหม่อันนี้น่าสนใจเหมือนกันนะคะก็คือตัวใหม่ของเขาแล้วราคาเป็นยังไงฮะตัวนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ ราคาเรามีโปรโมชั่นค่ะจริงๆเดี๋ยวให้โปรโมชั่นเขาไป อ่าติดตะกร้าดีกว่าพี่เฟรย่าเนาะเรื่องราคา
เออเออติดตะกะ
โอเคได้ค่ะ
อ่า นี่นี่นี่อ่ะโปรโมชั่นนี่เขามีโปรโมชั่นนะคะ
ได้อ่ะ
นี่นี่เบอร์รี่ค่ะเขามีโปรโมชั่นสำหรับเอ่อนี่ค่ะเบอร์รี่ตัวนี้ก็จะเป็นบำรุงสายตานะคะ
ใช่เลย
ไฟเบอร์ บำรุงสายตาไฟเบอร์หนึ่งพันหนึ่งหมื่นมิลลิกรัมนะคะแล้วตัวนี้ก็จะเป็นนี่ค่ะป้ายขาวเบอร์รี่ก็คือเบอร์รี่สี่ชนิดนะคะอันเนี้ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันเนี้ยสดๆเลยนะคะไม่ได้เตรียมมานะคะมาจากราชบุรีปุ๊บตรงมาที่นี่เลยค่ะนี่แล้วก็
อ่าจริงๆค่ะ
มีโปรโมชั่นด้วยทุกคนค่ะและสินค้าเนี่ย
จริง ค่ะ
นักแสดงแถวหน้าพิธีกรแถวหน้านะคะ
อืม
อาจจะว่าเป็นนายแบบก็อดีตนายแบบแถวหน้ามาก่อนเนี่ย
อันดับหนึ่ง <laughs> ใช่ค่ะ
เขาเขาไม่ซีซัวทำออกมาหรอกค่ะรับรองด้วยชื่อเสียงและเกียรติยศ วงตระกูลเขาเนี่ยนะคะสินค้านี่ดีแน่นอนสำหรับคนไทยนะคะพี่น้องชาวไทยที่เห็นคลิปนี้นะคะ เอาไปเลยค่ะเพื่อสุขภาพไม่จำเป็นต้องกินทุกวันนะคะอันนี้
ใช่ ค่ะค่ะ
มื้อไหนอยากจะเติม ความสดชื่นก็ทานได้ไม่ได้หมายความว่าโอ้โหจะต้องแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะส่วนแม่เฟร
Wow.
Freya Asia Channel นะคะสายฝอค่ะต้องเอาไป present ให้ต่างชาติเท่านั้นเลยค่ะนะคะอ่ะอันนี้ตกตกเข้าไปแล้วหนึ่งนะคะใส่ในกระเป๋ามูเตลูซินแสบาโคชีวิตของแดนนะคะของอาจารย์เอค่ะให้มานะคะอ่ะอันไหนอีกคะลูกไหนดูครับ
อ่า ค่ะ <laughs> ค่ะ อ่า จริงๆเราจะบอกหลายๆคนคิดว่าอุ้ยแบบถ้าเป็นสูตรใหม่แล้วเราจะได้คุณประโยชน์ความเป็นผักเนี่ยเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่าแบบลดน้อยลงแล้วเอาเอาเบอร์รี่มาใส่จริงๆความเป็นผักสามสิบชนิดยังครบถ้วนแบบเต็มแน่นเอียดเลยค่ะแต่เพียงแค่เราแบบมีเบอร์รี่มาให้เป็นสูตรหนึ่งที่ทานง่ายได้เลยค่ะ
อ่ะอันนั้นเดี๋ยวเขาดูผักซิโอเคเอาอันนี้ นี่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 
ใช
เว่จี้นะคะวินฟาร์มเวจี้
ค่ะ
อุ้ยตายดูสิคะผักรวมทั้งหมดสิบ
สามสิบ
สามสิบชนิ่ด
ใช ค่ะ
ไฟเบอร์หนึ่งหมื่นมิลลิกรัมอันนี้เท่ากับเราทานผักกี่กิโลคะ
จริงๆเท่ากับผักสลัดสองชามใหญ่เลยค่ะ
เท่ากับทานผักสลัดสองใหญ่
ใช่ ผักสลัดสองชามใหญ่
ไหนขอดูรูปร่างซองจริงๆเป็นยังไงแกะดูได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะพี่ประยาได้เลยแล้วเดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวมินบอกโปรโมชั่นนิดนึงเนาะ
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้เลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจอะค่ะตัวของอ่าวินฟาร์มเวจจี้ตกกล่องสีเขียวนะคะที่เป็นผักสามสิบชนิดก็นี่เลยค่ะสี่แถมห้า
อ่า ค่ะอ่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
เลิศเลิศเลิศ
สี่แถมห้า เก้ากล่องค่ะพี่ประยา
ฮะเก้ากล่องโอ้ my god
เก้ากล่อง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทใช่ค่ะก็สองแถมสองอ่ะสำหรับใครที่แบบว่า
โอ้ยขอบคุณค่ะอ่านี่
น้องๆวัยนักศึกษาเด็กๆที่พอมีกำลังจ่ายนะคะก็จะเป็นสองแถมสอง เก้าร้อยเก้าสิบบาทจะเป็นตัววินฟาร์มเวจจี้สีเขียวนะคะ
สินค้าคุณภาพดีจากประเทศไทยราคาจับต้องได้หลักร้อยแต่สิ่งที่คุณได้เนี่ยนะถ้าคุณไปซื้อผักกินเองเนี่ยอาจจะต้องเป็นหลักพันแล้วมั้งคะ
ใช่ ก็จริงค่ะก็จริง
เพราะว่าอันเนี้ยก็จะพูดเรื่องจริงนะคะเอ่อ เพราะว่าความจริงก็คือความจริงเนาะพี่ยักษ์ก็จะไม่กลัวความจริงทั้งสิ้นนะคะเพราะว่าเราเป็นคนที่ไม่ทานผักนะคะ
ค่ะ อืม
ด้วยเหตุผลอย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่ากลัวสารเคมีกลัวสารพิษแต่พอเจออันเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
<laughs> คงได้ทานผักทุกวันทีลำไส้แม่ก็จะสะอา
<laughs> ว้า
ดที่สุดแล้วอ่ะขอน้ำหน่อย Hello water water ค่ะ
ว ได้เลยค่ะ อ้าว
สายฝอค่ะทุกคนใช่
ค่ะใส่สมองนะคะคุณแม่ใช่ค่ะ
วันหลังมาเยี่ยมช่องแม่นะ
ได้เลยค่ะคุณแม่คุณแม่ค่ะระหว่างเนี้ยตอนที่เราคุยกันสักครู่คุณแม่พูดถึงว่าคุณพี่สาวที่ว่าเป็น
นะคะ อ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่เฟย่าจะมีเรื่องเล่าให้ฟัง story เนี่ยคือหนึ่งตอนนั้นพี่สาวเฟย่าพี่สาวคนโตนะ
ค่ะ ค่ะ สักนิดหนึ่งค่ะ อืม
ที่ส่งเสียเฟย่าเรียนมาเนี่ยท่านก็เป็นมะเร็งเต้านมอ่ะถ้าเป็นมะเร็งทรวงอกเนาะเสร็จแล้วก็มีการเอ่อเอ่อฉายแสงแล้วก็ผ่าตัดแล้วก็คีโมเผอิญว่าช่วงที่เอ่อ
ค่ะ
ถ้าคีโมเนี่ย เขาเรียกตัวภูมิคุ้มกันก็ตกตกตกลงนะคะเพราะว่าด้วยด้วยด้วยฤทธิ์ของคีโมเสร็จแล้วเนี่ยหมอก็กีกันบอกว่า
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ระหว่างนี้เราไม่ควรจะกินผักนะคะแล้วก็เราไม่ควรจะกินผลไม้สดหรือผักสดอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าหนึ่ง
อืม ค่ะ
จะทำให้ เม็ดเลือดขาวเรายิ่งตกเข้าไปอีกและเสี่ยงต่อการติดเชื้อเสร็จแล้วเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
พี่ก็เลยจดจำคำที่หมอบอกมาว่า ช่วงที่ร่างกายเราอ่อนแอที่สุดอย่างเงี้ยพวกผักสดหรือผลไม้สดเนี่ยเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมคนคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยเขาช่วงรักษาด้วยคีโมเขาทำไมเขาถึงห้ามกินแล้วไม่ได้ยินจากจากพี่สาวเออ
ค่ะ ทั้งๆที่มันดีเนาะค่ะ
แล้วไม่ได้ยินมาแค่ ในเคสของพี่สาว
ค่ะ
คนเดียวนะคะเคสอื่นๆก็ได้ยินมาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยว่าห้ามกิน
ค่ะ อ๋อ
ผักผลไม้สดนะคะเราก็ไม่รู้ว่าสาเหตุนะแต่ว่าสำหรับตัวพี่เองก็คิดว่าหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของการเพาะปลูกที่
ค่ะ
ยังยังใส่สารเคมีอยู่
ค่ะ
หรือความที่อาจจะเป็นเรื่องของล้างไม่สะอาดนะคะแต่ว่า
อ่าอาจจะมีส่วน
เคยดูในคลิปของต่างประเทศนะนะคะอะไรบางคนเขาก็บอกว่าตัวผักผลไม้เนี่ย
ค่ะ
มันอาจจะมีส่วนทำให้ ภูมิคุ้มกันยิ่งตกลงไปอีกอะไรอย่างเงี้ยเกิดจากอะไรเราก็อันนี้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 คืออ่านไปดูในคลิปมา
อื ม ให้เป็นให้เป็นทางการแพทย์ไปเนาะเราก็ไม่รู้อะไรเงี้ยว่าเพราะอะไร
อ่าเราก็ไม่รู้ว่านี้เราดูมาอันนี้เราเล่าเฉพาะในช่องเราอะนะคะก็ก็มีส่วนเหมือนกันเราก็ไม่รู้เอ๊ะเกิดจากน้ำตาหรือเกิดจากอะไรเราไม่แน่ใจเพราะเราไม่ใช่หมอนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
เราก็ฟังจากหมอที่เป็นหมอจริงๆอธิบายมาอีกทีหนึ่งเราก็เห็นในคลิป
อืม ค่ะ
ใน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 แอปเรียกแอปแดงใช่ไหมแอปแดงส้มเราเห็นเนี่ย
ค่ะใช่ใช่ใช่
เราก็มาบอกน้องๆใน TikTok ว่ามันเป็นเช่นนั้นหลังจากนั้นเฟย่าก็รู้สึกว่ามีความเชื่อก็เลยไม่อยากกินผักผลไม้สดหรือดิบเลย
<chuckles> ค่ะ
จริงๆอ่ะ อยากกินและต้องการกินมาเห็นเพื่อนกินสลัดอ่ะโอ้โหเราอยากกินมากแต่
อืม ค่ะ ก็
สุดท้ายเราก็ต้องเลี่ยงไปเพราะว่าหนึ่ง ก็ก็กลัวอย่างที่คนเขาทั้งที่เราไม่ใช่คนป่วยนะก็กลัวเหมือนกันว่ากลัวระยะยาวเนี่ยทานมากๆแล้วมันจะมีอาการสะสมของสารพิษเพราะว่าต้องบอกต้องยอมรับความจริงว่าสมัยนี้คนที่ปลูกอะออร์แกนิกก็เยอะแต่คน
ใช่ค่ะใช่ เนาะ ค่ะค่ะ
คนที่ปลูกแบบว่าใช้สารเร่งสารอะไรก็มีเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครใช่ไหมฮะแล้วก็สุขภาพเป็นของเราป่วยขึ้นมาใครรับผิดชอบเราได้ถูกใช่ไหมเราก็ต้องดูแลตัวเองแต่วันนี้
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
don't worry ค่ะ don't care เดียนได้มาเจอกับวินนะเขาเรียกวินวินฟาร์มเวจจี้
วินฟาร์มเวจจี้ค่ะใช่
ของพี่วิลลี่แม็กอินทอชและ พิธีกรอารมณ์ดี พี่หอยเกียรติศักดิ์
อุดมหน้า
อุดมนาค
<chuckles>
and เจอร์ดีนริคโคเดล
อ่า
นะคะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวลองชงเลย
ได้เลยค่ะ
จริงจริงโอ้ดูสิเป็นผงสีขาวๆมีน้ำตาลหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีเลยค่ะ
Oh my god เลิศ
อ่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่พี่เฟรญ่ากลัวอยู่สองอย่างที่บอกว่าการผลิตกลัวสารเคมีแล้วก็น้ำตาลในผักผลไม้เพราะฉะนั้นอันนี้ตัดออกไปได้เลย
ภาษาเคมีใช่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  น้ำตาลในผักผลไม้ที่ถ้ากินดิบๆเยอะๆน่ากลัวเหมือนกันนะเยอะสิคะ
จริงๆก็เยอะอยู่นะใช่ ค่ะ
คุณหมอท่านหนึ่งเคยบอกว่ากินผลไม้มากๆในระวังนะคะน้ำตาลในผลไม้เนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่
ทำให้ตับ อักเสบได้เหมือนกันอย่างเงี้ยฮะเราก็ต้องกลัวใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็บางชนิดอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีที่ทางการแพทย์เขาบอก
เราไม่รู้หรอกเพราะว่าเราก็มีคลิปยืนยันจากที่เราไปดูมาเหมือนกันอะไรเงี้ยโอ้ดูสิเพื่อนๆค่ะดูสิคะนี่อ่ะเออเออเน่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 เห็นไหมเก๋ๆพวกดาราเขากินกันเยอะนะพี่ย่าเห็นในคลิปของพี่วิลลี่นะ
เออใช่ค่ะ
นักแสดงทั้งนั้นเลยรีวิวให้แสดงว่าพี่วิลลี่เนี่ยนะ
ใช่ค่ะทานง่าย
นอกจากเขาจะเป็นคนที่อารมณ์ดีแล้วจิตใจเขาดีแล้วนะเพื่อนๆในวงการรักเขาเยอะมากเลยนะ
มากมากเลยค่ะจริง
น่ารักเนาะ
ใช่ค่ะ
ดูสิแม่เด็กยุเล็กๆโนเนมากเลยโอ้นางเชิญมาดูสินค้า
<laughs> สวัสดีค่ะพี่ลิลลี
โอ้ตายแล้วสวัสดีค่ะ
่อ๋อ
อันนี้ถ้าแม่เอาไปส่งผ่านต่อให้กับต่างประเทศเขานี่ แม่เชื่อไปแล้ว เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่ขอคอมเมนต์จากขอเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่า ความมั่นใจจากลูกทีว่าไม่อายต่างชาติเขาใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ไม่อายแน่นอนโอเค
ไม่อายคือจริงๆทุกอย่างที่พี่หอยพี่วิลลี่ทำอะค่ะคือทำจากใจแล้วคือเราจะไม่หลอกลวงประชาชน
อืม
ใช่
ตายฉันเหมือนดื่มน้ำฉันเหมือนกินผักอะไรนะฝรั่งฝรั่งนะเขาเรียกอะไรนะ มีผักอะไรบ้างนะคะจริง
จริงหรือเปล่าคุณแม่อย่าเวอร์นะคะจริงหรือเปล่า
ไม่เวอร์เขามีผักอะไรบ้างอ่ะอร่อยอ่ะ
สามสิบชนิดไหนคุณแม่ลองอ่านอ่ะ
สายตาฉันไม่ค่อยดีฉันจะกินเบอร์รี่ก่อน
อ่ะเจ้ากินวันนี้
ใช่อ่ะลูกอ่านให้แม่ฟังนิดนึง
ค่ะได้เลยค่ะระหว่างที่ระหว่างนี้มินเออคุณแม่ก็ทานไปนะคะ
ค่ะค่ะได้ค่ะ
ได้เลยค่ะก็จะมีอ่า แป๊บนึงนะคะ <laughs> มีผงฟักทองมีน้ำผักโขมค่ะผงขึ้นช่ายค่ะ
เลิศ เลิศ อืม
ผงน้ำหน่อไม้ฝรั่งใช่ค่ะผงเตยหอมมีกลิ่นใบเตยไหมคะ
อืม เออ มีนิดนิดค่ะ
อ่า ค่ะแล้วก็ผงกะเพราค่ะผงน้ำบีทรูท
อืม ในนี้มีกะเพราด้วย
yes
ไหนกอดของไทยล้วนๆค่ะ
ใช่ค่ะ มีผงน้ำขิงนะคะ ผงกระชายค่ะ ผงขมิ้นชันค่ะ ผงผักชี ผงกะหล่ำปลี
ที่สุดเลยเนาะ
ผงโหระพาค่ะ ผงบัวบก น้ำปลีกล้วยน้ำว้า ก็ยังมี ใช่ของปลีใช่เลย
หัวปลีกล้วยน้ำว้า Oh my god ฉันจะไม่บอกกับฝรั่งนะคะ
ค่ะ
you know หัวปลี you know หัวปลีนะคะเอ
<laughs> เป็นหัว ดีใช่ค่ะ แล้วก็มีผงอัญชันค่ะ
อ
ผงน้ำมะกรูด
ไทยแท้
เหมือนได้กินต้มยำหนึ่งตัว
ใช่ แสดงว่าพี่วิลลี่เนี่ยเขาก็เป็นแบบเลือดไทยเต็มตัวเลยนะฮะบอกที่สุด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะบางคนบอกว่าเหมือนฝรั่งปลอม เพราะว่า
no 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 no
<laughs> เพราะว่าเขาแบบอุ้ยชอบในการมูเตลูหรือว่าพูดไทยชัดเจนอย่างเงี้ย
รูปลักษณ์หน้าตาจะเป็นฝรั่งแต่ว่าเอ่อความเป็นไทยเขาร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะนะ
ความเป็นไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ค่ะ
เพราะดูจากเนี่ยผงผักที่น้องที่ที่ลุงมีน
แล้วก็ ค่ะ มีตะไคร้ด้วยนะคะหลังจากที่มีมะกรูดตะเกีย
ใช่ <coughs> อ่านเนี่ยแทบยังไม่เห็นผักฝรั่งเลยค่ะผักของต่างชาติเลยมีแต่ของคนไทยล้วนๆใช่ค่ะนะคะสายฝอนะฮะ
เออ ใช่เพราะฉะนั้นเหมาะกับช่องพี่เฟรญ่าสุดๆเลย ค่ะ ไหนพี่เฟรญ่าลองชิมครั้งแรกเป็นไงบ้างคะ
อันเนี้ยนะคะ ไม่หวาน
อืม
แล้วก็ไม่จืด แล้วมันมีความรู้สึกว่า ผสมกันระหว่างผักเอ่อผักของไทยเรานะคะผักสวนครัวเหมือนสมุนไพรเนี่ยผสมกันและที่สำคัญนะ
ค่ะใช่
ไม่กระโดดไปทางใดทางหนึ่ง
ใช่อันนี้ใช่ค่ะใช่หลาย
ลงตัวเป๊ะ <coughs> ไม่ใช่ว่ากะเพราขึ้นมาเลยหรือตะไคร้ขึ้นมาเลย
หลายๆคนกลัวอย่างนั้นค่ะพี่เฟย่า
<coughs> สัดส่วนเขาทำมาได้ดีมากอันนี้รับรอง
ค่ะ
ดันเต็มที่สนับสนุนเต็มที่ของดีๆของไทยเราเนี้ยนะ มีเฟย่าอยู่ตรงไหนนะคะ วินฟาร์มเวจจี้
เวจจี้ค่ะ
อยู่เคียงข้างเสมอไม่ใช่ว่าเขาเป็นดารานะแล้วมันนั่งแบบเกาะกระแสเขาไม่ใช่นะคะอันเนี้ย
แต่เชื่อ
ดิฉันทำตั้งใจส่งออกค่ะนะคะแต่ว่า คือจริงๆเนี่ยนะคะเฟย่าจะทำช่องเนี่ยแล้วก็สินค้าเนี่ยเร็วๆนี้ก็อาจจะมีมอของตัวเองนะคะที่คิดไว้นะลูกนะก็คือว่าหนึ่งจะเอาสินค้าของไทยไปวางวางวางไว้
ค่ะ ค่ะ
<coughs> ไม่ได้บอกว่าจะต้องขายดีมากอะไรอย่างเงี้ยแค่มีความรู้สึกว่าเริ่มต้นเนี่ยให้ต่างชาติเขาได้ลองแล้วรู้สึก โอ้ว้าว from Thailand
Wow. ใช่
แค่นั้นเราก็มีสุขแล้วค่ะ
ค่ะเพราะประเทศไทยเหมือนเป็นครัวโลกนะพี่เฟย่าเนาะทั้งผักผลไม้เขาก็จะบอกว่าที่ไทยที่ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็น
ถูกเพราะว่าแม่เอ่งไม่ได้หมายความว่าหวังว่าโหฉันจะต้องรวยฉันจะต้องมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านนะคะเพราะอันนั้นเวลาตายไปนะก็ไม่รู้ไปได้หรือเปล่า
ใช ค่ะ ค่ะ แต่ถ้าวันหนึ่งมีจริงอย่าลืมมีนะคะ
นะก็ดีนะก็ไม่ลืมค่ะนะคะเพราะว่า ลูกเวลาคนเราที่ดับไปแล้วจากโลกนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันเอาอะไรไปไม่ได้เลยนะคะ
ก็จริงค่ะคุณแม
นอกจากความดีนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากทำความดีในแบบของเราก็คือสร้างสรรค์สินค้าของคนไทย
่ ค่ะ ค่ะ
ตามหามาใส่ในกระเป๋านี่ค่ะสินแสบาร์โค้ดชีวิตเนี่ยค่ะแล้วออกส่งให้ต่างชาติเขารู้จักมากขึ้นหลังจากที่เราลองแต่ของต่างชาติมาใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องเอาสินค้าของคนไทยไปให้ต่างชาติเขาลองบ้างนะคะบางคนก็เมาส์มอยว่าแม่แม่ส่งตัวเองหรือเปล่าโนเขาจะส่งสินค้า
ค่ะ มีกลิ่นใบเตยด้วยนะคะพี่เฟย่าใบเตยอ่อน
ใช่ บางคนก็เมาส์มอยแม่ว่าจริงๆแล้วแม่จะส่งสินค้าพร้อมตัวแม่เอง
ๆได้ เอาไว้จะละโกอินเตอร์เหรอคะ
ไม่ใช่ no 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 เป็นไม่ได้หรอกค่ะคุณแม่นะจะต้องผลักดันสินค้าไทยก่อนค่ะแต่ถ้าตัวเองได้ด้วยก็โอเคค่ะนะคะอ่ะฝาก
ค่ะค่ะ โอเค คุณแม่ค่ะเดี๋ยวเรา
แล้วมีอะไรอีกนะเห็นเห็นน้องกบเขาบอกมีแชมพูป่ะฮะ
จริงๆเป็นตัวเวลแฮร์เยลแฮร์ค่ะ
เวลแฮร์มีไหม
โอเค
โอเคอ่ะสองตัวนี้อันนี้แชมพูไม่ต้องเน้นโอเครู้เรื่องอ่ะ
ได้ ได้ค่ะ ถ้าหลายหลายๆคนใบเตยแต่ว่าอยากกินอะไรที่มันเป็นวาไรตี้มากขึ้นอีกนิดนึงมีกลิ่นแบบเบอร์รี่อ๋อ
นี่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 อ่ะเบอร์รี่เบอร์รี่เบอร์รี่ขอเบอร์รี่หน่อยจ้า
ค่ะ
เอ่อไม่ใช่ว่าให้คนไทยสุขภาพดีอย่างเดียว
ค่ะค่ะ
เราให้คนทั้งโลกสุขภาพดีนะคะเพราะความเจ็บป่วยเราเคยเห็นมาแล้วจากพี่สาวเราแล้วตัวเราก็เคยมาแล้วเหมือนกันแต่คงไม่ได้เรื่องของตัวเองนะคะแต่ว่าเล่าของพี่สาวเป็นหลักว่า
ใช่ ค่ะ ค่ะ
มันมันมันรู้สึกว่า feel มันไม่ได้อะทั้งทั้งตัวเราแล้วทั้งคนเจ็บป่วย
อืม
นึกออกไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราไม่ป่วยเราก็จะไม่รู้นะคะ
ใช่สุขภาพสำคัญเนาะพี่เฟย่าเนาะค่ะ
สำคัญที่สุดค่ะอันเนี้ยเราไม่ได้เน้นว่าโอ้จะต้องขายของเราจะต้องแบบขายให้ได้เยอะๆต้องกำไรแบบเป็นแบบโอ้ยหลายๆพันล้านไม่ใช่ค่ะ สำคัญที่สุดอยากให้ทุกคนมีสุขภาพดีพอคนสุขภาพดีแล้วเนี่ยนะคะมันนี่ก็มันก็จะมา
ใช่ค่ะ
นะคะจะบอกให้ว่า
Wow.
อุ๊ยแป๊บเดียวจะละลายแล้ว
สุขภาพมันก็สำคัญนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มันนี่มันก็สำคัญนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเราสุขภาพดีเราก็ไปหามันนี่ได้ค่ะนะคะอ่านี่
ค่ะ ระหว่างนี้ไม่ขอบอกโปรโมชั่นนิดนึง
อุ้ยสิ โปรโมชั่นจัดไปเลยค่ะลูกแม่จัดไปเลยค่ะ
<laughs> ค่ะสำหรับเวจจี้เบอร์รี่นะคะสองแถมสอง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทสี่กล่องค่ะพี่ปยาสี่กล่องหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ
กดด่วนด่วน ใช่
บาทค่ะแล้วก็สำหรับใครที่อยากได้แบบเพิ่มมานิดนึงเยอะมานิดนึงสามแถมสี่เป็นเจ็ดกล่อง
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ได้ค่ะ
บาทนะคะในส่วนของเบอร์รี่ค่ะพี่ปยา
ไม่ต้องมาซื้อในช่องเฟย่าก็ได้ค่ะเฟย่าติดตะกร้าไว้ใช้เองแล้วเราทำคลิปน่ะจะได้ไม่โดนปัดเพราะว่าหนึ่งเรามีสินค้าอยู่จริงแต่จริงๆอยากให้น้องๆที่ติดตามเฟย่าอยู่ยุดเล็กยุดน้อยอะเฟย่าเข้าใจแต่ละคนน่ะอยากจะมาขายของขายสินค้าใน
อืม อืม
TikTok นี่แหละแต่เห็นไปโยนเหรียญโยนอะไรให้ช่องอื่นน่ะจริงๆตัวเองก็อยากมีรายได้เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ถ้าใครเนี่ยรู้สึกว่าศรัทธาหรือเชื่อเฟย่าในการนำเสนอสินค้าดีๆแล้วอยากไปติดตะกร้าเป็นของตัวเองทำคลิปรีวิวขายได้ค่าคอมมิชชั่นอย่างเงี้ย วินฟาร์มเวจจี้เนี่ยทำไปเลยค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะพี่ปยา
รับรอง
ขอบคุณมากเลยค่ะ
เธอไปขายใครต่อใครเขาแล้วเนี่ยเขาไม่มีด่าเธอลับหลังแน่นอนนะคะแต่ของแม่เฟย์น่ะไม่มีไลฟ์ไหนแม่จะมาขายของนะหรือหรือไม่มีคลิปไหนที่บอกว่าโอ๊ยมากดกดตะกร้าฉันด่วน
เออ ค่ะจริงๆค่ะ อุ๊ย พี่เฟย่า เป็นคนเดียวเลยที่เออจะบอกว่าเป็นคนแรกๆเลยที่พูดแบบเนี้ยจริงๆเราเราพยายามจะแบบว่าอยากให้คนไทยได้ทานของดีๆคือใครที่เป็นดาว TikTok หรือเป็นแบบอินฟลูเอนเซอร์ที่อยากแบบว่ามีรายได้นะพี่ปัญญาก็สามารถติดต่อทางเราได้มาติดตะกร้า
ใช่ใช่ใช่ ก็ทำไปแต่ว่าแนวใช่เราเราไม่ได้ว่าทุกคนอยากจะทำ
อืม
คลิปรีวิวหรืออยากติดตะกร้าหรืออยากจะทำไลฟ์สดเป็นขายของเราไม่ได้ว่ากันเพราะว่าหนึ่ง่
ค่ะ ค่ะ ใช
มันเป็นสิ่งที่ดีทำไปเลยนะคะไม่ได้เบียดเบียนใครแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ว่าอยากจะบอกและ
ใช่ ค่ะ
confirm สำหรับคนที่ติดตามเฟย่าอยู่ว่าอันเนี้ย ไปจิ้มไป search ดูเอาว่าวินฟาร์มเวจจี้แล้วก็ดึงออกมาเอาขายแล้วก็ทำคลิปรีวิวอันเนี้ย
ค่ะค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ขายอะไรก็ได้
อืม
ให้มันรู้สึกว่าผู้บริโภคเขากลับมาซื้อซ้ำนะคะแล้วก็หนึ่งไปกันยาวๆเพราะใครจะมาอยู่ในโลก TikTok และออนไลน์ได้นานๆวันหนึ่งเราก็ต้อง
ใช่
ไปคลื่นใหม่ก็ต้องมาแต่ว่าวินฟาร์มเวจจี้ยังอยู่อีกแน่นอนทั้งออนไลน์ออฟไลน์ได้หมดทุกคนติดต่อมาที่นี่ที่ไหนคะที่ที่ไหนคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ที่นี่คือ อ่าวินฟาร์มเวจจี้นะจริงๆเรามีบริษัททำช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะพี่เฟรญ่าชื่อ
อืม
ดับเบิลยู เอช เอ็น Channel นะคะและที่นี่ค่ะคือคือสตูของเราตอนแรกจะพาพี่เฟรญ่าไปฉะเชิงเทรากลัวจะแบบว่าไกลเกินอ่ะใช่ค่ะใช
อ่าจำไว้นะคะ กูอดใจไม่ไหวแล้วอดใจไม่ไหวเดี๋ยวเจอไปเจอพี่นี่จริงๆแล้วแบบกรี๊ดกรี๊ดเดี๋ยวคุยคลิปนี้สามชั่วโมงไม่จบ
่ <laughs> ค่ะก็เลย
วันนี้อร่อยเนาะ
ค่ะหอมด้วยหอมกลิ่นเบอร์รี่
หอม คือแบบว่าหอมไม่ได้ใส่แบบ ใส่แบบว่ากลิ่นเวอร์เกินอันนี้คือ
แต่งกลิ่นอะไรแบบนี้เหรอคะแม่
เอออันนี้เบอร์รี่สดสด
ใช่เลยค่ะ
เลิศ เลิศที่สุดจะบอกให้บริษัทเนี้ยเลิศ
ได้เรื่องสายตาได้เรื่องผิวพรรณด้วยค่ะตัวนี้
แม่เฟย์นะไม่มีนะคะจะมันไลฟ์หรือแบบกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งไม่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 ช่องแม่เฟย์นะก็คือพี่เฟย่าเนี่ยเป็นคนที่ทำงาน
<laughs>
สามสี่ อย่างเนาะในเวลาเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
สมัยก่อนมีเงินเดือนประจำใช่ไหมคะเราก็โอเคแต่ทีนี้หลังๆเนี่ยเรามาทำช่องเนี่ยเเราก็ลาออกจากงานประจำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มีค่าใช้จ่ายจำกัดเพราะฉะนั้นเนี่ยและด้วยเวลาด้วยไม่สามารถออกไป
ค่ะ ค่ะ
dance อะไรกับเพื่อนๆได้นะคะเพราะว่าด้วยทรัพย์เราก็จะจางสุภาพเราก็จะเสียเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เราก็ dance ในช่องตัวเองนะคะ
ใช่เลยค่ะ
Freya Asia Channel นะไลฟ์เย็นๆนะทุกวันศุกร์บ้างอาทิตย์บ้างอ่ะสองทุ่มยันตีสามตีสี่นะคะ dance เปิดฟอร์ dance อย่างเดียวคนก็งงว่าเอ๊ะทำไม dance ก็ฉันอยาก dance นะฉันไม่ได้ dance ในชีวิตจริง
<laughs>
ฉันก็ dance ในไลฟ์ของฉันผิดไหมล่ะเออ
เวลาช่วงนี้เป็นเวลาของ TikTok จริงๆเนาะช่วงดึกๆเลยใช่ไหมคะคุณแม่คนจะดูเยอะนะ
ใช่ค่ะเราต้อง dance สวยยั่วๆค่ะทุกคนขานะคะ
ใช่ งั้นขอดื่มแบบ dance ให้มินดูหน่อยได้ไหมคะ <laughs> ไปค่ะ วู้ไปค่ะแม่อาจจะอาจจะมาจาเลดูมาจาเลดู
อาเออา ชาเลดู ดูมาชาเลดูมาชาเลดูเห็นไหมห้าสิบสามบวกไม่สะดวกป่วยไม่สะดวกแก่แถม
วู้ ค่ะ
เด้ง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 เด้
เด้งเด้งเด้งอะไรละหมูเด้งหมูเด้ง
ง
ค่ะเป็นไงบ้างพี่ธัญญารสชาติรสชาติเออ
โอเค อันนี้อร่อยมากค่ะ อ๋อ จริงๆเราจะบอกว่า เราอะนะ รู้สึกดีตั้งแต่ที่บริษัทนะติดต่อเราให้มาดูสินค้าแล้วนะคะตื่นเต้นมากก็
ค่ะ ค่ะ
ทำยังไงได้เราทำคลิปที่ที่ราชบุรีไว้ตรงนั้นก่อนเราก็ต้องรีบกลับมาเลยเพื่อนี้เพราะรู้สึกว่า
ค่ะ ค่ะ
อันดับแรกเลยเขาเป็นดาราก่อน
ค่ะ
นะคะอันดับที่สองเราต้องตัดเรื่องนี้ออกไปก็ ต้องมาดูสินค้าจริงๆนะคะแต่ว่าตังหงิดใจแล้วว่าต้องดีแน่นอน
อืม ค่ะ
และพอได้มาชิมสองอันเนี้ย ไม่ให้อวยนะคะ ยังไม่กี่นาทีแล้วรู้สึกสดชื่นอย่างใดอย่างหนึ่งรู้สึกว่าเหมือน รู้สึกว่าเหมือนได้รับวิตามินเข้าไปจริงๆเพราะว่าปกติพี่เป็นคนที่กินวิตามินเนี่ยสมัยก่อนนะเป็นเม็ดเนี่ยกว่าจะแตกตัวดูดซึมได้เนี่ยก็รู้สึกไปครึ่งค่อนวันแล้วแต่อันเนี้ย
มันเฟรช ใช่ ค่ะ อืม
ไม่ถึงกี่นาทีอ่ะ
ค่ะ
ไม่แน่ใจว่าตัวไหนสองตัวเนี้ยรู้สึกสดชื่นเหมือนเหมือนเขาเรียกอะไรดิบวิตามินอันเนี้ยค่ะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ มันรู้สึกแบบ
Wow.
โอ้โห
บูท
ตายแล้ว ขาด หอมมาก
เนี่ยหลายคนเขาบอกว่าชอบมาทานแบบเย็นๆด้วยจริงๆใส่น้ำแข็งก็จะแบบ
อร่อยมาก อร่อยมาก
ใช่ค่ะใช่
อันเนี้ย ไม่ได้บังคับเนาะสุขภาพเป็นเรื่องของเอ่อบุคคล
อืม
ไม่มีใครป่วยแทนใครได้
ใช่ค่ะ
ไม่มีใครสวยแทนใครได้นะฮะ
ค่ะ
แต่ยากก็ได้แต่ว่ามีความปรารถนาดีกับทุกคนนะอยากให้ทุกคนมีสุขภาพดีนะคะ
ค่ะ
แค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรมากคือใครอยากสุขภาพดีก็ลองเอาไปดื่มนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าใคร ไม่จะไปเป็นไม่สะดวกก็ไม่ไม่ไม่สะดวกแข็งแรงอันนั้นก็แล้วแต่
ไม่สะดวก <laughs> แต่แต่คุณเฟรญ่าเขาไม่สะดวกป่วยละหนึ่ง
เดียนไม่สะดวกป่วยแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
ต่อไปนี้ต้อง strong แล้วก็สตาร์ฟไว้อย่างนี้ตลอดเวลาเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขออนุญาตใส่กระเป๋าให้ได้ไหมคะ
อ๋อ thank you ลูกสา
Happy New Year นะคะพี่เฟรญ่าค่ะ
วอ่ะก็ เช่นกันนะฮะขอให้บริษัทวินฟาร์มเวจี้เนี่ยนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ
ค่ะ
ร่ำรวยกิจการเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า แล้วก็อยากให้เจ้าของบริษัทเนี่ยพัฒนาสินค้าดีๆ ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นต่อไปนะคะ
ค่ะค่ะ
เราจะได้เอาไปสู่ตลาดโลกเขาได้นะคะ
ค่ะ
ทัดเทียมต่างชาติเขาได้จริงๆทัดเทียมได้อยู่แล้วนะ
ได้ค่ะคุณเฟรญ่า ค่ะ
แล้วสินค้าพี่พี่วิลลี่เนี่ย เวจจี้อะไรนะเขาเรียกว่าวินฟาร์มเวจจี้เนี่ยฮะ
ค่ะ วินฟาร์มใช่
<coughs> เราสามารถ ผ่านอย.อะไรต่างประเทศแล้วด้วยได้ไหม
อ่าตรงนี้จริงๆเรามีการส่งออกไหมคะพี่กบ ต่างประเทศ ได้เลยค่ะ
เอาได้อ่าเดี๋ยวเราต้องศึกกันเพราะเฟย่าเป็นคนไม่รีบค่ะ
ได้เลย
เพราะว่าหนึ่ง
ได้เลยค่ะ
พร้อมแล้วก็บอก เพราะเราต้องการ
อ่า
อะไรที่มันสะดวกบริษัททำให้เสร็จ
ค่ะ
เราก็แค่ดันสินค้าอย่างเดียวนะ
ได้เลยค่ะได้เลย
แต่หลังจากนี้ต้องฝึกพูดภาษาอังกฤษเยอะๆแล้วล่ะค่ะ
ได้เลยค่ะ
Thank you so much.
Welcome welcome
Okay, let's go.
Hello.
<laughs>
Welcome. Welcome to
วินฟาร์มเวจจี
Win Farm Veggie. Thank you so much, everybody. ขอบคุณ